นี่ซีน ทำไมน้องสาวซีนถึงมาอีกแล้วเนี่ยพี่บอกไว้ก่อนเลยนะถ้าซีนเอาเงินให้น้องพัดยืมไม่แต่บาทเดียวแล้วก็เราเลิกกัน
แต่พัดเขาก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะพี่ เขาอาจจะไม่ได้มายืมเงินเราก็ได้
ไม่รู้ล่ะน้องสาวซีนอ่ะซีนก็หาวิธีจัดการเอาเองแล้วกัน
รู้แล้วนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง พัดไม่เจอกันนานเลยอะคิดถึงจังแล้วที่มาวันนี้มีธุระอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอก ก็เห็นว่าพี่ไม่ได้กลับบ้านนานแล้วอะ อีกอย่างอะนะแม่ก็บ่นคิดถึงพี่ตลอดเลย ก็เลยให้ฉันแวะมาดูพี่กับพี่โจ๊กหน่อยอะ
ทำไงได้ล่ะ ฉันก็อยากกลับบ้านเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าทุกวันนี้ฉันยุ่งมากเลยอะ แทบจะส่งของไม่ทันอยู่แล้วเนี่ย
เออ พี่ซิน งั้นฉันเข้าเรื่องเลยละกันนะ คือฉันจะมาขอยืมเงินพี่สักหน่อยอะ พี่พอจะสะดวกไหม
เออ ฉันไม่สะดวกอะคือ ฉันเอาเงินไปจ่ายมัดจำสินค้าหมดแล้ว ว่าเราก็ต้องมายืมเงินแน่ๆอ๋อ ขนมเนี่ยลูกค้าให้ฉันมาแกเอากลับไปกินสิฉันไม่ค่อยชอบอะ แล้วคืนนี้ฉันก็ไม่สะดวกให้แกค้างที่นี่นะ
พี่ซิน พี่เลิกโกหกฉันสักทีเถอะ ถ้าฉันเดาไม่ผิดแล้วก็ในกล่องนี้คงเป็นเงินสินะ
อ๋อเดี๋ยวนี้หัดโกหกพี่แล้วเหรอ แหมก็ยังอุตส่าห์หาวิธีเอาเงินให้น้องจนได้นะซีลืมไปเหรอตอนนี้ธุรกิจเรากำลังจะเจ๊งนะ
ก็นี่มันน้องสาวฉันอะน้องฉันกำลังลำบากจะไม่ให้ฉันช่วยได้ยังไง
น้องสาวงั้นเหรองั้นพี่ขอถามหน่อยตอนที่เราลำบากอะมีใครช่วยเหลือเราบ้าง
เป็นอย่างที่แม่พูดไว้ไม่มีผิด ที่พี่ไม่ยอมกลับบ้านเลยอะไม่ใช่ว่าพี่งานยุ่งหรอก ที่แท้ก็เป็นเพราะว่าธุรกิจมีปัญหานี่เอง
นี่พัดที่พัดมาวันนี้เพราะจะมาโยเยพวกพี่ใช่ไหม
ที่ฉันมาในวันเนี้ย ฉันไม่ได้จะมายืมเงินของพี่หรอกนะ แต่ฉันเอาเงินมาให้ต่างหาก พี่ซินพี่โจ๊ก ที่ผ่านมาพี่ก็ช่วยเหลือฉันมาไม่น้อยเลยนะ ธุรกิจเล็กๆที่บ้านเกิดของฉันอะ ก็เป็นเงินของพี่ลงทุนให้ ไม่อย่างนั้นป่านเนี้ยฉันก็ยังคงเป็นลูกจ้างคนอื่นอยู่เลย นี่เป็นเงินเก็บทั้งหมดของฉันที่มีอยู่ น่าจะพอช่วยเหลือพวกพี่เอาเงินไปหมุนเวียนต่อยอดได้บ้าง ฮัลโหลค่ะแม่ ใช่ค่ะ ตอนนี้หนูอยู่บ้านพี่ซิน แม่จะคุยด้วย
สวัสดีค่ะแม่
ทำไมช่วงนี้ซินไม่กลับมาเยี่ยมแม่บ้างเลยล่ะลูก รู้ไหมว่าแม่คิดถึง ถึงแม้ธุรกิจลูกจะขาดทุนก็ไม่เป็นไรนะ อย่าลืมสิว่ายังมีแม่อยู่ทั้งคน ถ้าไม่ไหวจริงๆก็กลับบ้านเรานะ เดี๋ยวแม่เลี้ยงซินเอง ยังไงก็กลับมาเยี่ยมแม่บ้างนะ ปีนี้แม่ก็อายุ70แล้ว ไม่รู้จะได้อยู่เจอซินอีกกี่ครั้ง ซินลูก ขอแค่ลูกมีความสุข แม่ก็มีความสุขแล้ว
หนูเข้าใจแล้วค่ะแม่ เดี๋ยวหนูจะรีบกลับไปนะคะ กลับไปวันนี้เลยค่ะ
ตอนที่ฉันลำบาก พี่ก็เอาแต่พูดว่าพี่เป็นพี่สาวฉัน แต่พี่ลืมไปแล้วเหรอ ว่าฉันก็คือน้องสาวพี่เหมือนกันอะทำไมพี่มีปัญหาอะไรถึงไม่กล้าบอกฉันอะตอนที่พี่มีสุข พี่ฉันร่วมเสพ แต่พอพี่มีทุกข์ทำไมถึงไม่ให้ฉันร่วมต้านล่ะ พี่ซิน พี่โจ๊ก เราคือครอบครัวเดียวกันนะ